เฮ้ย ด้านแรงต่อกันดัก ทีวีซีไปเลย เปิดไม่ไผวะเอาคือส่งไว้วะ เอาคือไว้แท้
เพื่อนระวังเบอร์สองเบอร์สองเล่นโง่ด้วย
เวสองเล่นโง่เอากูคืออยู่เบอร์สี่สู เว้อกูก็โง่เหมือนกันเพื่อนดีแล้ว โง่โง่มาเจอกัน ระวังเบอร์สองเล่นโง่วะซะอะจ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 ะอะตัวอย่างเดียว สัวมันอยู่นี่บ่มายิงซอยอะไรสัว ขึ้นไปหาสแต็กยังตั้งหันปืนพก สูงยิงได้ไกลสำเร็จปืนพก เอาหามึงบ่ได้เป็นหยาบ่ อ๋อ สัวบอกอันนึงมันอยู่นี่ไหม เอามันไปสูเอามันไปสูซอยกูนะสู ไล่กูนะสู กระโดดกระโดดแม่งกระโดด กระโดดยิงกระโดดยิงเออบอลมใส่มาปอบนี่ไหมปาดอย่าเลือดมึงเท่าไหร่วะ มีพี่น้องดาเมจสามร้อยขามันบ่ได้เลยวะ โอ้ยเกินไปมึงก็เกินไปดอกเกินไปแล้วเพื่อนมึงอะ เลือดแปดร้อยแต่มึงอะ เลือดแปดร้อยบ่ เออ ว่าละตาเรียกบ่เคยชนะ ใช่ละยิ่งไปละ ไปหาบักนั่นดอก เฮ้ยเพื่อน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 เขามาแล้วเพื่อน แตกนะพุ่น แตกพุ่นเถอะแตกกักตัวเถอะหามเลยตีนกูกับบ่แห้งซุ่มมันน่ะก็อยู่พุ่นละ ให้มันแพ้ให้มันแพ้คักๆเอามันคักๆเอามันคักๆให้มันแพ้เลยเออลงไปแล้วนึงบักเบอร์สามเห็นยังกูบ่รู้บักเบอร์สามเห็นยังบู กูงงใจจนสิยิงได้ เรียนอ้อมอยู่ปุ่นน่ะบื้อเขาสุบกันไปยังแล้ว บักเบอร์สาม บอกอย่างกับมัน เออเออแตกแตกแตกอุ้ยฟุกเกินฟุกเกิน ได้เมก่อยสี่ร้อย
เอาดูดิพักได้คือรอดิ
เดี๋ยว
ไปจะได้เลยนะ
ภาษาไทยบ่วะ ภาษาเอ้ยยิงกูแรงได้วะ
เหลืองลาดก็ยิงว่ามันเหลือง
เออ
เอา
เอา ยิงกูแดงได้วะมันอยู่ไสวะ
คุณได้แล้วใช่
มันอยู่ไสสู
มา
ได้อะบอกกูตีอะ เอาบอกกูแม่มันอยู่เฮ้ยอยู่พุ่นอะ เออ เวลากูขั้นเขียววะ ปืนยัง ขอเด้อปืน ตายยากเนาะ เออ ก็เป็นหยังล่ะยิ่งลมซื่อๆอ้าวหัวแตก ปังบ่ ปังปังมองเบอร์สามบ่ซุปเนี่ยล่ะ ปังคักมึงมาซุปเดี๋ยวนี้เลยเพื่อน ข่อย สิตายแล้วบ่มีไผเลียนมาซุปกัน เลียนมาซุปข่อยแหน่เปียงโอ้ กูตายเออ จังได้ก็ได้ว่าธรรมศาสนาเพื่อนเอาได้ก็ได้มื้อนี้กูเล่นบ่ออกเออเอาไปได้พูดอะไรไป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 ลองใจก็แหลกก็แซ่เขาน้ำแน่เด้อ <laughs> เอ้ยกูเล่นบ่ออกว่ะ ที่จังไหนดีเออกดกดกดไปกดมากดผิดเอ้ยใส่มือใส่มือไปหาหมูกันเอ้ยหาหมูกัน เดี๋ยวหมูตาย เพื่อนใส่มือไหม เห็นมันบ่ มันนะมันอยู่รอๆพีระมิดนั่นล่ะเออ โอ้ย สูกูต้องไปใส่นี่ เนี่ย เออสู เออไผยิงกูวะ อยู่ไสวะ โผล่หัวกันมาดู เมียเมื่อมาตายวะเฮ้ย มันเจ็บคอยแก่มือตัว ห้าขวบ เพื่อนสู้เขา เออจูเก่งวะหมอนี่ตัวต้องหันคือสิคัก ตัวลังเล ตายไปแล้วสูน่ะเข้ามาดิล่ะเข้ามาดิล่ะแตกว่าเออ หมูตายเออดาเมียกูน่ารักอีนี่สูขาผู้เดียวเจ็ดร้อย <laughs> ตั้งชื่อคลิปว่า หมูหนักใจ น้ำข่อย นี่แหละอีพี่นี่แหละ ปังคัก ติดคำว่าปังผู้ดีคัก หมูหนักใจ หมูต้องหนักใจกับ ดาเมจข่อย เพราะว่าข่อยสู้แพทบ่ได้เขายังแปดร้อยเลย กูว่ากูเหรียญบ่ออกคักเนี่ยซะมื้อนี้ ว่าเป็นหยัง คนเฮามันบ่ได้เล่นเก่งสุตาซุมื้อ ตะรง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 กูว่าแล้ว โอ้ยสุบก่อนสุบก่อนเดี๋ยวมันก็ล้มดอก สุบก่อนเพื่อนสุบก่อนเออ แปดร้อยแล้วกูก็เด้อ เดี๋ยวปั๊มยากัน อู้ลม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 ซ้ำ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 หนึ่งซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่งซ้ำสองซ้ำสองซ้ำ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 สองซ้ำสอง double kill ไปบ่ละ คือแบบมูมูเซีย เอาไม่อะไม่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 แย่เออโผล่มาแม่ โหใจฟ้ามันเอกข่อยมามาทีละ โอ้มาดูมันก็ยิงงำบ่ได้ล่ะ เออตายแล้วเว้ยเหลือตัวเดียววะ เอี๊ยสายละอีกตัวหนึงอยู่สาย ไม่อยากให้มันจบไว้วะขออยากให้มันยื้อกันไปอีกวะ ลมมันนะหมอ จานะสามหามงเอ้ย ผู้สาวว่าอยากแก้ตัวแก้มือได้ไหมโอ้ยชนะเสย ได้มาอีกดาวหนึ่งเป็นสี่ เตอดึง บ่เห็นยังเกมนี่ค่อยก็เลยอุ้ยพันสองอยู่เด้อ damage ก็เลยว้ายหาว้าวสองพันสองอยู่เด้อ พันสองอยู่เด้อกดไลค์เจ้าของบ่ได้ว่าเสียดาย <laughs> เขาขาเก้าตัว damage สามพันหนึ่งที่สุดเออชนะอยู่เว้ยเออเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> ชนะเก่า <laughs> บ่เห็นยังอีพี่ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะดักนะจิ๊บจิ๊บ